อ่าสวัสดีครับ นี่เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ ภารกิจวันนี้เราก็จะมาขนของเข้าบริษัทนิวเคลียร์กัน บริษัทเนี่ย อะไรเนี่ย นิวเคลียร์ นิวเคลียอนเนี่ย อ่า หมื่นปอนด์ขนอะไรวะเนี่ย เจ ซี บี อีกแล้วครับ จอมเหวี่ยง Dumpster โอเค อันนี้เป้าหมายถูกต้องนะ ให้ขนเข้าไปที่ฝรั่งเศสนะ เมืองนี้แหละ เราต้อง warp ไปที่ลียงครับ อ่า ไป นี่เราเปลี่ยนคันเป็น เรโนครับ เรโนแมกนัมนะเรโนมีสามคันนะ คันนี้เป็นคันที่สามแมกนัม teleport ไป ไปที่ ไปที่อะไรนะลียงลียงไป บริษัทมันมีห้าแห่งนะของฝรั่งเศสนะ โอ้โห เฮ้ยใช้ได้เว้ย คันนี้ทำไมมันจอมันขาวๆดีวะ เฮ้ย โอ้โห ขาวดี ขาวดี เหมือนคันนั้นเลยว่ะ เหมือนคันเดิมเลยป่ะ เหมือนพรีเมียมนะ พรีเมียมเรซซิ่งอ่ะ เพิ่ง เพิ่งขับไปเมื่อครั้งที่แล้ว เออ คันนี้ก็ดีว่ะ ทรงตัวดีอยู่นะ ห้าร้อยยี่สิบแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแกลลอน แชสซีเป็นหกคูณสี่ ใช่ไหมเนี่ย อันนี้เปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ อ๋อ รถติดแล้ว รถติดแล้ว อันไหนอะ เฮ้ย บริษัทไหนวะ บริษัทไหน เอา <coughs> บริษัทนี้ป่ะ เบส เบทิเซ่ บาติเซ่ หรืออะไรสักอย่าง ใช่ป่ะวะ เออ ใช่ใช่ เจ ซี บี จอมเหวี่ยง ไปครับ แต่มันเบาๆเองนะ ปกติ เจ ซี บี มันไม่ค่อยเบางี้นะ มัน สี่ห้าหมื่นนะ อันนี้มันหมื่นเดียวเองเหรอ <coughs> หมื่นปอนด์ ปึกอ่าต้องปึกไว้ ดูดิ dumpster ให้เวลาสามชั่วโมง โอ้อันนี้เป็น urgent delivery นะ อุ้ยรถคันเล็กๆไอ้รถมันน่ารักดีว่ะ <laughs> เหมือนรถเด็กเล่นเลย เอ้ยเหมือนแบบรถแบบเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะแบบว่า วิ่งเองได้อะแบบพวก โดรนเนี่ยเออ ฮาดีว่ะ เปิดไฟ ขวาไม่มีไปได้ ตีวงหน่อยครับ โอ้โหแต่ไฟ ไฟเลี้ยวต้องปรับปรุงนะ ไม่ไหวว่ะไฟเลี้ยวมันแบบ เล็กกระจิ๋วเดียวมองไม่เห็นเลย เรโนเสียงไฟเลี้ยวอ่ะต้องปรับปรุง ไอ้คันที่แล้วรู้สึกก็เงียบเลยนะคันคันอ่าพรีเมียมอ่ะเงียบกิ๊บ กดไฟเลี้ยวไม่มีเสียงเลย คันนี้ก็แบบ มีเสียงหน่อยแต่ว่าไฟมัน ไม่ค่อยชัดอ่ะมันมีรูนิดเดียวเองไฟ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ถ่ายรูปเลยเพื่อน เป็นรูปมังกรเหรอวะ ไอ้ยะ สิงห์เหรอ แปะเข้าไป รูปอะไรวะ อุ้ยแต่แรงม้ามันเยอะว่ะ โอ้ หยุดไม่อยู่ครับแรงม้าเยอะ โอ้ เบรกไม่อยู่อ่ะ เจ็ดสิบห้าเบรกไม่อยู่เลยเมื่อกี้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเจ็ดสิบเท่านั้น เมื่อกี้เหยียบกะลองแบบทรงตัวไงเจ็ดห้านะไม่ไม่อยู่เว้ย เจ็ดห้าเบรกปุ๊บนี่ไปปิ้นเลยไปเลยเมื่อกี้ ไม่ไหวไม่ไหว แต่มันขึ้นแรงดีเมื่อกี้มันแบบความความเร็วมันปื๊ดขึ้นไปแบบเร็วเลยนะตอนเจ็ดสิบอ่ะ เหมือนเครื่องติดอ่ะ เออตอนเกียร์ต่ำๆมันยังขึ้นไม่ค่อยเร็วไงแต่ตอนแบบประมาณหกสิบเจ็ดสิบอ่ะ มันขึ้นไวมาก โอ้นี่ฮะได้ achievement อะไรสักอย่างแต่เราถ่ายรูปไปแล้ว ตรงเนี้ย อ๋ออันนี้จำได้ละ เออนี่เคยถ่ายไปละ Museum of Confluence Confluences เป็นรูปเหมือนคล้ายๆจานบิน พิพิธภัณฑ์ เนี่ยนะขึ้นแบบปึ๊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 บเลยนะ แต่เราเดี๋ยวเราหยุดไปที่เจ็ดสิบแล้วกันนะ เจ็ดห้าไม่น่ารอด โอเคพอละ เอาไปที่เจ็ดสิบ เห็นนะโอ้เราขน เจ ซี บี มาเออลืม เวรกรรม <laughs> เจ ซี บี จอมเหวี่ยงไง เฮ้ยลืมไม่ได้ไงวะ เราขน เจ ซี บี มาเว้ยมันไม่ไม่ได้ครับ ใช้ความเร็วเยอะไม่ได้นะไอ้ เจ ซี บี นี่เวลาแบบเราเปลี่ยนเลนอ่ะ มันเหวี่ยงนะ มันมันจะไม่พยายามรักษาสมดุล ของตัวเองเว้ยมันจะเหวี่ยงเว้ย เจ ซี บี เนี่ย ที่เราชอบพูด เจ ซี บี จอมเหวี่ยงนี่แหละคือไอ้นี่แหละ เวลาใช้ความเร็วสูงอ่ะมันแบบเวลาเราเปลี่ยนเลนนะ การทรงตัวมันจะ โดนมันทำลายหมดเลย เจ ซี บี จอมเหวี่ยงครับ ถ้าเป็นไอเทมอื่นยังโอเคนะเป็น เจ ซี บี นี่ รับรองสมดุลไปหมดครับ ไม่ว่าคันไหนก็ตาม <laughs> ไม่ว่า ไอ วีโก้ ก็ตามที่แบบสมดุลดีๆอ่ะเจอ เจ ซี บี ไปเหวี่ยงๆเนี่ยเสร็จนะ มันมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องตัวรถเป็นปัญหาเรื่องสินค้า หกห้าพอละ ห้าหกสิบนี่แหละ ไม่น่าเหลือว่ะ เจ ซี บี จอมเหวี่ยงครับ ลืมไปว่าเราขน เจ ซี บี มาด้วยไง <coughs> อุ๊ยมันเร่งแล้วว่ะ เราเข้าวงเวียนแล้วก็ออกซ้าย ไปออกขวา อ้าวเมืองนี้ Explorer เหรอเนี่ย เมืองนี้ยังไม่เคยมานะ The Explorer เราวิ่งมาเมื่อกี้ถ่ายรูปไปทีนึง อันนี้เมืองนี้เซน อาบานดูโดน อาบานดูดูฮอน อ่านยากเหลือเกิน ต้องไป Google หาคำอ่าน ภาษาฝรั่งเศสมันไม่ได้อ่านตรงๆอยู่แล้ว มันต้องอ่านอะไรแบบ สำเนียงของเขาอะ อ๋อ โอเคครับ ขน เจ ซี บี จอมเหวี่ยงมานะ <laughs> โอ้ยอันนี้มาสุดอันนี้เลยเว้ยสุดทาง X เลยอะ เออมาแบบสุดทางเพื่อนเลยครับเมื่อกี้ รถไฟหรือเปล่าข้างหน้า เฮ้ย อุ้ยโอ้ โอ้โอ้มีหลังเต่าให้ด้วยเหรอ โอ้ฝรั่งเศสก็มีหลังเต่าด้วย โอ้โหโอ้โห เจ ซี บี เจ ซี บี เกือบไม่รอด หางยาวเกินครับ แต่มันก็มันดีนะขนใน เจ ซี บี เนี่ยมันเหวี่ยงมันดีแต่เราต้องแบบ เราต้องระวังไว้ก่อนไงเมื่อกี้ลืมไปว่าเราขน เจ ซี บี มา วิ่งเร็วๆแล้วก็มันปัดแหลกเลยล่ะ อุ้ย มันมีเส้นรถรางด้วยไหม รถรางผ่านบริษัท เนี่ยของไอ้ ไอ้คันเรโนเวลามันเปิดไฟเลี้ยวนะมันไม่ค่อยสะใจนะมัน มองไม่เห็น ไฟเลี้ยวมันไม่ไม่เด่นเท่าไหร่ โอ้โหมันได้จอดตรงนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราวนวนซ้ายก่อนดีกว่า เราค่อยถอยกลับมา เออมา โอเคเหลืออะไรเวลา ชั่วโมงครึ่ง ไปครับ เจ ซี บี จอมเหวี่ยง เอ้ยมันเปลี่ยนเพลงแล้ววะ เอ้ยอันนี้คือแบบเร่งกว่าเดิมเหรอ มีเปลี่ยนเพลงด้วย โอเค ตรงละใช้ได้ใช้ได้ วิถังขยะด้วย ติดถังขยะหรือเปล่าวะ มุมนี้มันติดถังขยะวะ <laughs> ถังขยะมันอยู่ฝั่งนั้นพอดี เอามุมนี้ก็ได้วะ เออ มุมนี้ มุมนี้รถรถเท่ดี ปรับแสงหน่อยครับ ให้แสงมันเข้าหน้ารถหน่อย โอ้แสงไม่เข้าเลยวะ เออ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 นี่นี่ แสงเข้านิดหน่อยแม่ง <laughs> มุมนี้แสงไม่เข้าเลย เออเอาด้านนี้แหละ เออ ด้านนี้แสงเข้า โอเค ถังขยะไม่เอาดิ อุ้ย อ่า ถังขยะไม่เอาใช่ไหม แปะ เออ นี่ ส่งงานแรก <coughs> นี้เป็นนิวเคลียร์นะ Go Nuclear โอเค Delivery from Lyon to Saint Alban เนี่ย อืม ประสบการณ์ส่วนใหญ่นะ เราได้จากการถอยเยอะเลยเนี่ย เพราะหลังๆเราวิ่งแบบพวกสั้นๆนะมันไม่ค่อยได้ประสบการณ์เท่าไหร่หรอก เนี่ยถอยแหละได้เยอะ <laughs> ครึ่งหนึ่งก็มาจากการถอยแหละ ไปครับ อันนี้เป็น โอ้แต่อันนี้มันสูงมากเลยนะ ของไอเนี้ยดูดิโห รถแม่งสูงจริงว่ะ เป็นเรโนที่สูง ห้องโดยสารสูงนะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอคลิปที่สอง บริษัทนี้มี มีห้าแห่งนะ ก็คงห้าคลิปจบแล้วอะ ไวมาก โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ดูดิ สูงจริงๆ รถ บันไดสามขั้นครับ